สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระวัตถุมงคลนะครับ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยครับผม
เหรียญหลวงพ่อจีนวัดท่าลาดเหนือนะครับอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สำหรับหลวงพ่อจีนนะครับท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ยุคเก่านะครับหลายร้อยปีผ่านมาแล้วนะครับผม เป็นพระที่ ลูกศิษย์ลูกหานะครับ มีความต้องการมากนะครับราคาก็แพงมากนะครับวัตถุมงคลของท่านนะครับ มีประสบการณ์นะครับมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับ วันนี้เรามาดูเหรียญรูปไข่พระปิดตาของท่านนะครับย้อนยุคนะครับผมนะ เหรียญรูปไข่นี้แล้วก็จัดสร้างเมื่อปี 2519 นะครับ เป็นเหรียญพระปิดตานะครับ ด้านหน้าก็เป็นพระปิดตานะครับด้านล่างก็เขียนหลวงพ่อจีนวัดท่าลาดเหนือนะครับ ด้านหลังเป็นอักขระยันต์นะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับจัดสร้างเมื่อปี 2519 นะครับผม ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีครับผม นะครับด้านหลังอักขระยันต์นะครับ เหรียญรูปไข่มีหูในตัวนะครับออกที่ระลึกงานฝังลูกนิมิตนะครับ วัดดอนทองนะครับ อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับปี 2519 นะครับ ก็เป็นเหรียญดีเหรียญดังอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีการจัดสร้างที่ดีนะครับปลุกเสกฐานจิตดีนะครับ มีพระเกจิเยอะแยะมากมายนะครับเป็นพิธีใหญ่นะครับที่มาร่วมปลุกเสกนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วนะครับ เกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสกเยอะแยะมากมายนะครับก็เป็นเหรียญดีเหรียญดังอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าบูชานะครับผม เผื่อท่านใดไปพบไปเจอนะครับเช่าบูชาติดเนื้อติดตัวได้นะครับเป็นสิริมงคลนะครับผม นะครับ ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีนะครับผม ด้านหน้านะครับเป็นเหรียญลูกไข่นะครับด้านหน้าเป็นพระปิดตานะครับ ด้านหลังก็เขียนหลวงพ่อจีนวัดท่าลาดเหนือนะครับผม เนื้อทองแดงดมดำนะครับ ขนาดเหรียญไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับกำลังพอดีเลยนะครับผม หญิงชายห้อยได้นะครับ เมื่อเรามีความเชื่อความศรัทธานะครับมีพุทธคุณนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์เกิดปาฏิหาริย์นะครับ เมื่อนำมาบูชาเป็นสิริมงคลแก่ตัวและครอบครัวนะครับ แต่คนเราทำไงได้นะครับความเชื่อความศรัทธาต่างจิตต่างใจนะครับเราไม่ว่ากันนะครับ เอาที่สบายใจนะครับผม นะครับ ก็ออกแบบไปสวยงามอีกรุ่นหนึ่งนะครับเหรียญพระปิดตานะครับหลวงพ่อจีนวัดท่าลาดเหนือนะครับด้านหน้าเป็นพระปิดตาของท่านนะครับ มีหูเหรียญในตัวนะครับด้านหลังอักขระยันต์นะครับ นะครับออกวัดดอนทองอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับด้านหลังอักขระยันต์นะครับปี2519นะครับผม นำมาชี้แนะแนะนำกันนะครับผม นะครับเหรียญรูปไข่มีหูในตัวนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับสวยงามนะครับผมสภาพยังสวยๆอยู่นะครับ ถ้าท่านใดนะครับไปพบไปเจอนะครับบูชาติดเนื้อติดตัวได้นะครับเป็นเหรียญดีนะครับพิธีใหญ่นะครับ ปลุกเสกดีนะครับพระเกจิอาจารย์นะครับร่วมปลุกเสกเยอะแยะมากมายนะครับ นะครับ ทุกวันนี้พระเกจิอาจารย์ดีๆนะครับก็ล่วงเลยไปตามกาลเวลานะครับ ก็เหลือน้อยเต็มทีนะครับผมนะ ถ้าท่านใดนะครับไปพบไปเจอนะครับบูชาติดตัวได้นะครับผมของดีนะครับราคาถูกนะครับ ของปลอมเลียนแบบมีออกมาแล้วนะครับผมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเมื่อมีราคานะครับ ย่อมมีปลอมมีเลียนแบบนะครับ เราก็ต้องดูดีๆนะครับพิจารณาดีๆนะครับ ที่มาดีๆนะครับ ด้านหน้าสวยงามนะครับผมนะ เป็นพระปิดตานะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามให้กำลังใจกันทาง Facebook Page ร้านสุขเกษมนะครับ หรือทางช่องทาง YouTube นะครับสุวิทย์วัตถุมงคล ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ด้านหน้าเหรียญของท่านนะครับขนาดเหรียญลูกไข่กำลังพอดีนะครับหญิงชายห้อยได้นะครับผม หลวงพ่อจีนท่านก็เก่งอยู่แล้วนะครับ เป็นพระยุคเก่านะครับหลายร้อยปีนะครับ หลวงพ่อจีนวัดท่าลาดนะครับ อำเภอพนมสารคามนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วัตถุมงคลของท่านนะครับราคาเป็นล้านๆนะครับทุกรายการนะครับ หาชมได้ยากนะครับตัวจริงๆนะครับ นี่เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับปี2519นะครับไม่ทันท่านนะครับ ท่านมรณะหลายร้อยปีแล้วนะครับผม นะครับ นำมาชี้แนะแนะนำกันนะครับผม ไปชมไปศึกษานะครับ เป็นเหรียญพระปิดตานะครับหลวงพ่อจีนวัดท่าลาดปี2519นะครับผม สภาพเหรียญสวยงามนะครับ ด้านหลังอักขระยันต์ที่ระลึกงานฝังลูกนิมิตนะครับวัดดอนทองนะครับอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หน้าตาชัดเจนนะครับพระปิดตานะครับ อุดมด้วยโชคลาภนะครับ เมตตาแคล้วคลาดนะครับ สำหรับหลวงพ่อจีนท่านครอบจักรวาลนะครับพุทธคุณนะครับผม วัตถุมงคลของท่านถึงมีราคานะครับเป็นที่ใฝ่หาของลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายนะครับของคนมีกระตังนะครับ ต่างแสวงหานะครับพระปิดตาของท่านนะครับ เหรียญของท่านก็มีออกนะครับ แต่มีน้อยนะครับเหรียญหลวงพ่อจีนวัดท่าลาดนะครับแต่ไม่เจอนะครับในเว็บไม่เจอนะครับ แต่ตามที่เจอคนเฒ่าคนแก่นะครับ ได้รับกับมือท่านนะครับ ปู่ย่าตายายและมือท่านมานะครับ ว่ามีสร้างเหรียญนะครับผมเป็นเหรียญลูกไข่รุ่นแรก นะครับมีน้อยนะครับ หลวงพ่อจีนวัดท่าลาดนะครับ แต่คนส่วนใหญ่จะรู้ว่าท่านสร้างพระปิดตานะครับแต่เหรียญก็มีสร้างนะครับ แต่พบเจอยากนะครับ ด้านหลังเหรียญของท่านนะครับ อักขระยันต์ท่านนะครับ ก็สวยงามนะครับ พระดีๆพระดังๆนะครับพระยุคเก่านะครับหลวงพ่อจีนวัดท่าลาดนะครับอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ถ้าท่านใดแวะไปผ่านไปผ่านมาแวะไปกราบได้นะครับ มีรูปหล่อท่านนะครับ แวะเข้าไปกราบได้นะครับผมเคยแวะเข้าไปกราบนะครับผมนะ วัดท่าลาดเหนือนะครับผมนะ สวยงามนะครับด้านหน้าเหรียญของท่านนะครับผม เป็นเหรียญพระปิดตาปี2519หลวงปู่จีนวัดท่าลาดเหนืออำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ท้ายรายการสำหรับวันนี้นะครับขอพี่น้องทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีเงินใช้มีความสุข สวัสดีครับ